ตอนนี้เรามาเยือนบ้านของท่านพระองคุลิมาล องคุลิมาลเป็นลูกของปุโรหิตครับปุโรหิตก็คือเป็นของพระเจ้าประสิทธิโกศล พื้นที่ตรงนี้มันเป็นเขตแดนของพระราชวังของพระเจ้าประสิทธิโกศล เนื่องจากพ่อของท่านเป็นปุโรหิตอยู่ในเขตนี้ส่วนบ้านนั้นของ ท่านอะไรอนาถะ เหมือนได้รับตำแหน่งเป็นอะไรครับองครักษ์ ถ้าว่าโดยตอนนี้ก็เหมือนคล้ายๆอะไรนั่นเององครักษ์ นะครับดูแล ตอนที่ท่านเกิดครับปรากฏว่าเกิดอะไรไฟเกิดขึ้นท้องพระโรงและพระดาบของพระเจ้าประสิทธิโกศล ท่านเลยมีความกังวลถามปุโรหิตว่าเพราะเหตุใดท่านบอกวันนี้ลูกของท่านเนี่ยได้เกิดแล้ว แล้วท่านก็บอกว่าเกิดในเรื่องของดาวโจร พระราชาถามว่าและจะเป็นโจรต่อไปเนี้ยโจรเป็นหมู่คณะหรือโจรคนเดียว ท่านบอกไปเดียวคนเดียวงี้อย่าฆ่าเลยตอนแรกนึกว่าเป็นดาวโจรต้องฆ่านะ แต่เมื่อนั้นบอกว่าไปคนเดียวก็เลยไม่ได้ฆ่าประกอบกับ กุศลในการก่อนนะที่ท่านเกิดเป็นชาติสุดท้ายมาเป็นโจรก่อนแล้วมาเป็นพระหลานในภายหลัง องคุลิมาลจากประวัติเป็นผู้มีการศึกษาเป็นผู้มีปัญญาเก่งมากนะ แต่เนื่องจากทำไมเพื่อนๆที่ร่วมเรียนมีความริษยาต้องการทำลาย ก็เลยทำไมเลยไปยุยงให้อาจารย์เนี่ยทำไม ให้บอกองคุลิมาลเนี่ยจะต้องทำไม ฆ่าคนให้ได้เท่าไหร่ 1,000 คน ต้องฆ่าคนให้ได้ 1,000 คนนะครับอาจารย์ถึงยอมรับ ประกอบกับกรรมเก่า องคุลิมาลอดีตชาติเคยเกิดร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้าด้วยชอบกินเนื้อด้วยในเรื่องราวในชาดกในเรื่องก่อนๆเมื่อนั้นองคุลิมาลพอศึกษาเก่งแล้วถูกอะไรอาจารย์ยุยงจนกระทั่ง นะครับความเป็นโจรเกิดขึ้นที่ป่าลายลับชาลีวัน เป็นหนึ่งในป่าสามแห่งของ โกศลแห่งนี้นะครับท่านก็ไปฆ่าคนฆ่าคนฆ่าคนเยอะแยะเนื่องจากท่านฆ่าคนแล้วท่านจำไม่ได้ปัญญาเริ่มทำไมเสื่อม ก็เลยต้องตัดนิ้วเพื่อมาร้อยนับจำนวนคน1 2 300เป็นพวงเลย จนกระทั่งบารมีเต็มวันหนึ่งพระองค์ไม่บิณฑบาตตามที่กราบเรียนเนาะ พระองค์ไม่บิณฑบาตกรณีที่ได้รับนิมนต์ไปฉันที่อื่น สองมีเรื่องเร่งด่วนนอกนั้นบิณฑบาต ในเช้าวันนั้นพระองค์ไม่บิณฑบาตรู้ว่าองคุลิมาลจะฆ่าแม่ แม่ก็เลยจะตามลูกด้วยล่ะเห็นว่าพระราชาพระเจ้าแผ่นดินก็จะตามเก็บขององคุลิมาลแม่ก็เป็นห่วง ก็เลยเข้าป่าชาลีวัน นะครับประกอบกับพระองค์ก็ทราบก็เลยเข้าป่าชาลีวัน ตอนที่องคุลิมาลเห็นแม่จะฆ่าแม่แต่เมื่อมาเห็นพระเจ้ากลับเลือกที่จะทำลายพระผู้มีพระภาคเจ้า นะครับขณะนั้นพระองค์ได้อยู่ณสถานที่ป่าชาลีวันองคุลิมาลเห็นพระองค์ก็เสด็จตามตรงนั้นแหละเพราะเนื่องจากพระองค์มีข้อพระบาทเร็วมากดุจดังม้าสินทบไม่มีใครตามได้ ถ้าพระองค์เดินเร็วนี่มีใครตามได้เลยนะ องคุลิมาลก็ยกดาบที่จะเงื้อฆ่าพระผู้มีพระเจ้าที่ป่าชาลีวัน แต่ทำไมครับตามไม่ทัน องคุลิมาลเลยใช้ว่าอะไรครับท่านจงหยุดก่อนจงหยุดก่อน พระผู้มีพระเจ้าว่าเราหยุดแล้วเราหยุดแล้วท่านยังไม่หยุด องคุลิมาลกล่าวว่าท่านจะบอกหยุดแล้วได้ไงยังเร็วกว่าเราอีก พระผู้มีพระเจ้าทรงตรัสว่าเราหยุดคือหมายความว่าหยุดในการถือดาบเปื้อนเลือดในการฆ่าคนแล้ว ประโยคนี้แหละองคุลิมาลรอคอยประโยคนี้มานานในที่สุดท่านได้มาทิ้งดาบเลย เนื่องจากบารมีเต็มด้วยล่ะ เมื่อนั้นพระผู้มีพระเจ้าอยู่ป่าชลีวันก็กว่าจะแสดงธรรมให้ลดอะไรความโหดร้ายลดมานะลงได้ พระผู้มีพระเจ้าให้องคุลิมาลเด็ดอะไรครับใบไม้มาหนึ่งใบ แล้วให้องคุลิมาลนำใบไม้ไปต่อเข้าที่เดิมพระองค์ถามว่าต่อได้ไหมไม่ได้ องคุลิมาลเธอก็เช่นกันเธอปลิดชีวิตคนทั้งหลายเมื่อนั้นสัตว์ทั้งหลายย่อมตายลงไม่สามารถกลับคืนมาได้ก็ฉันนั้น และแล้วก็ทำไมครับบวช พระองค์บวชที่นั่นป่าชลีวัน แบบเอหิภิกขุปสัมปทาหนวดขาวก็หมดนะครับผมอัฐบริขารก็มา ก็เลยนำองคุลิมาลเข้าสู่อะไรเลยเชตวันในฐานที่เราบอกว่าท่านก็นั่งเป็นองค์สุดท้ายในธรรมสภา วันนั้นได้ข่าวเลยว่าอะไรว่าองคุลิมาลจะทำอะไรแม่ นะครับ พระเจ้าประสิทธิโกศลก็เลยนำกองทัพเหล่าใหญ่เพื่อติดตามองคุลิมาลจนกระทั่งทราบองคุลิมาลเข้าเชตวันถือดาบถืออาวุธกองใหญ่มาที่นี่ พระผู้มีพระเจ้าตรัสมหาบพิตรมาตามเรื่องอะไร ไม่ถูกกับพระเจ้าพิมพิสารหรือเปล่านำกองทัพมาซักใหญ่โตขนาดนั้นเนาะ ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ในที่สุดทราบว่าต้องการจับองคุลิมาล พระผู้มีพระเจ้าตรัสมหาบพิตรองคุลิมาลณอยู่ที่นั่นแล้วก็คือที่ธรรมสภา พอพูดแค่นี้ทำไมเลยมือที่ถือดาบหล่นเลยเพราะความกลัวมากล่ะ กลัวองคุลิมาลมากเลยนะเพราะท่านเป็นอะไรโจรดุร้ายมาก ในที่สุดพระเจ้าทรงตรัสว่ามหาบพิตรไม่ต้องกลัวองคุลิมาลได้ทิ้งดาบแล้วได้ทิ้งการเข่นฆ่าคนทั้งหมดแล้ว ท่านก็เลยเดินไปถามก็บอกว่าพ่อท่านเป็นปุโรหิตเพื่อถามความแน่ใจ จากนั้น พระเจ้าเป็นเสนก็ลาพระเจ้าว่าท่านมีภารกิจราชการมากเลยกลับก่อน หลังจากนั้นองคุลิมาลก็บิณฑบาตอยู่นะครับปรากฏว่ากรรมเก่าแหละ ถูกอะไรคนบางครั้งกรรมเก่าเนี่ยโยนของแต่อะไรไม่ได้ตั้งใจแต่ลมทำไมมันพัดเอาของนั้นไปชนบ้าง ทำให้เลือดอาบตกมาจีวรหลุดลุ่ยมาหาพระเจ้าอะเลือดเต็มไปหมดเลย พระเจ้าทรงตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์รับกรรมในชาตินี้เถอะนะ ดีกว่าตกนรกหมกไหมพระองค์ก็ตรัสเตือนองคุลิมาลอยู่บ่อย มีวันหนึ่งองคุลิมาลบิณฑบาตเห็นน้องหญิงที่อะไรตั้งครรภ์ ก็เลยทำไมไม่รู้จะทำไงก็มาเล่าเรื่องราวพระเจ้าฟังว่าเห็นผู้หญิงตั้งครรภ์ พระเจ้าบอกทำไมเธอไม่ให้พรล่ะว่า ทำไมตั้งแต่เธอเกิดมาเธอยังไม่เข่นฆ่าใครปรากฏว่านี่พระเจ้าทดลองนะ องค์ก็กล่าวว่าไม่ได้พระเจ้าฆ่าข้าพเจ้าฆ่าคนเยอะ เอางี้องค์ลิมานพูดใหม่ว่าตั้งแต่เราเป็นอริยะ เราไม่เคยเข่นฆ่าใครแล้ว ท่านเลยใช้คำนี้ นะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของคาถาคลอดลูกง่ายขององคุลิมาลจนทุกวันนี้ปรากฏในประวัติองคุลิมาลท่านก็บอกว่าเวลาให้พรองคุลิมาลใช้คาถานี้แก่ใครแล้วหญิงคนนั้นคลอดลูกเหมือนกันน้ำเทจากคนโถออกมาเลยโดยไม่มีความเจ็บปวด ไม่ช้าไม่นานท่านก็ติดเข้ามาเป็นองค์สุดท้ายในสี่ติสาวก80องค์นั่นเอง อันตรงนี้คือบ้านของท่าน สมัยก่อนรั้วเนี่ยเปิด แต่เมื่อวรสารเข้ามาเลยปิด เขาบอกว่าลอดเนี่ยเป็นอันนี้ไม่ได้ในพระไตรปิฎกความเชื่อนะว่าลอดแล้วกั้นหายใจที่ฐานลอดไปเนี่ย จะสำเร็จสิ่งที่พึงปรารถนาเนี่ยลอดอุโมงค์บ้านท่าน นี่ครับ อุโมงค์